อาจารย์ครับอาจารย์ครับสมัยสลัฟเนี่ยไม่มีการตีความแล้วทำไมยุคหลังอ่ะสมัยคอลัฟอ่ะต้องมีการตีความมีการตาวินด้วยล่ะครับ
ซะลัฟบอกว่าเราเนี่ยไม่เอาเนื้อหาความหมายไม่เอาพูดตามตัวบทแล้วจบนี่คืออิมรอรอิมรอรหยุดไว้แค่นี้ปุ๊บแต่ว่าในยุคของเราเนี่ยมันเกิดคนมาสองประเภทด้วยกันคนกลุ่มหนึ่งคือไม่เอาหะดีษประเภทนี้เลยอะไรที่เกี่ยวข้องกับซิฟัตของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปัดทิ้งหมดซึ่งตรงนี้เนี่ยเท่ากับเป็นการปรักปรำบรรดาอุลามะบรรดานักรายงานที่รายงานหะดีษนี้ต่อๆกันมาซึ่งพวกท่านคือบรรดาปราชญ์ในศาสนานี้และผู้ที่ส่งต่อเนื้อหาสุนนะห์มาให้เราเป็นโซ่ข้อกลางเชื่อมระหว่างเรากับรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่วนคนอีกกลุ่มหนึ่งยอมรับรีวายะห์ทั้งหมดเลยมีหะดีษเกี่ยวกับอัลลอฮ์แบบนี้แบบนี้รับใส่เกล้าแล้วก็ยืนยันให้ตามความหมายผิวเผินคืออ่านแล้วปุ๊บเข้าใจยังไงอ่านแล้วปุ๊บเข้าใจยังไงเหมือนกับคำคำนี้อยู่ในประโยคอื่นฟังแล้วเข้าใจยังไงฟังแล้วเข้าใจยังไงเอาแบบนั้นเลยมันแทบจะพาพวกเขาไปสู่แนวคิดของการเปรียบคล้ายระหว่างอัลลอฮ์กับสิ่งถูกสร้างแล้วเราก็ไม่ยอมรับทั้งสองกลุ่มเป็นแนวคิดของเรา อิหม่ามคอตตอบีบอกว่าเรานะก็ไม่ควรจะล้ำไปหรอก แต่ว่าเผอิญว่านี่จุดนี้สำคัญมากนะครับ จุดนี้สำคัญมากว่าทำไมมันถึงเกิดตะวีนหรือเกิดการตีความตัวบทเกี่ยวกับเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะมันเกิดปัญหาขึ้น เพราะการหยุดโดยไม่พูดอะไรเลยเนี่ยมันมีคนเอาสถานการณ์แบบนี้เนี่ยไปขยายต่ออิหม่ามคอตตอบีบอกว่าเราเลยมีความจำเป็นต้องเข้าไปถึงจุดนั้นเพื่อจะแก้ปัญหาบางอย่างเพื่อวางมาตรการไม่ให้ปัญหาที่มันออกไปสองกลุ่มเนี่ยมันเกิดขึ้นมา เนื้อหาที่มีการชี้แจงหรือตีความเนี่ยมันก็ไม่ใช่ออกจากกรอบแต่อยู่ในกรอบกรอบอะไรครับกรอบของการยอมรับสิ่งที่วาจิบจาอิสและมุสตะฮีนสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็น เป็นอะไรฮะเป็นแกนกลางของอากีดะห์ทั้งซะลัฟและคอลัฟ แต่ถามว่าพอเวลาไปย้อนดูยุคซะลัฟมีการตีความไหมคำตอบคือมี มีการตีความแต่ในปริมาณที่น้อยกว่าทำไมมันปริมาณน้อยกว่าเพราะปัญหามันยังเกิดน้อยกว่า ชั่นในการแก้ปัญหามันก็มีความซับซ้อนน้อยกว่ามีจำนวนที่น้อยกว่าพอปัญหามันเยอะเข้า solution ซับซ้อนการแก้ปัญหาต้องเยอะขึ้น ต้องเรียกประชุมวิศวกรต้องวางแผนต้องลง detail ต้องรายละเอียดมาเนื้อออกไหมฮะมันก็เลยมีการแก้ปัญหาด้วยการตะวีน แต่สำหรับบางคนตะวีนปุ๊บผิด ตะวีนปุ๊บบิดเบือนตรงนี้มันคือปัญหา
แล้วอย่างการนิยามคำศัพท์ขึ้นมาใหม่ๆล่ะมันเป็นการเพิ่มหลักการศาสนาหรือเปล่าครับอาจารย์
สิ่งที่เขารับทำไม่ว่าจะในวิชาอะกีดะห์หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ จะเป็นการตั้งวิชาขึ้นมาใหม่เซตมุสตะละห์หรือว่าเซตคำนิยามใดๆขึ้นมาใหม่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคนที่ศึกษาโดยมีมีสติมีวิจารณญาณศึกษาอย่างรอบคอบ เขาจะรู้เลยครับว่าไอ้ที่มีขึ้นมาใหม่เนี่ยแค่ชื่อ แต่เนื้อหาเนี่ยมันมีอยู่แล้วเนื้อหาไม่ใช่เรื่องใหม่แต่พอเวลาคัดออกมาปุ๊บแล้วก็ใส่ศัพท์ให้คัดออกมาปุ๊บแล้วก็ใส่ศัพท์ให้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยนี่ไม่อยู่บนแนวทางสลัฟแต่ผมบอกเลยครับว่าไปดูรายละเอียดเนี่ยแล้วก็เอาไปเอาไปเทียบว่ายุคสลัฟเนี่ยมันมีไหมมันมีไหมหมายความว่าโดยหลักการของมันเนี่ยมันมีไหม เพราะว่าพอเวลามัสอะละยังไม่เกิดหรือว่าปัญหายังไม่เกิดเนี่ยรายละเอียดมันยังไม่ออก พอรายละเอียดมันยังไม่ออกเนี่ยแล้วปัญหามันมาเกิดยุคหลังรายละเอียดมันมาออกยุคหลังเนี่ยมันเป็นการอธิบายหลักของยุคแรกนบีบอกว่ากุลลุบิดาตินดอลาละ อิหม่ามชาฟีอีบอกว่าบิดามีสองบิดาไม่มีใครด่าอิหม่ามชาฟีอีแล้ว พออัลอิซอิบนุอับดุสสลามอิหม่ามนะวะวีบอกมีห้าบิดาโอ้โหโดนเละเลยทัวร์ลงถามว่าเรื่องเดียวกันไหมเรื่องเดียวกันหมดเลยครับจะแบ่งบิดาเป็นสองหรือหรือไม่แบ่งไอคนที่แบ่งไว้ก็ยุคสลัฟก็ไม่มีใครตามเหมือนกันทำไมไม่ตามอ๋อมันค้านกับนบีก็เลยต้องมีคนมาอธิบายไงครับว่ามันไม่ได้ค้านกับนบีมันเป็นการลงดีเทลแล้วพอเวลาอิหม่ามชาฟีอีบอกว่าบิดามีสองบิดาที่ดีกับบิดาที่ไม่ดีนะหลังจากอิหม่ามชาฟีอีแบ่งนะมันไม่มีใครมาตีสักคนหนึ่งไม่มีใครมาบอกเลยว่าเฮ้ยอิหม่ามชาฟีอีคิดอย่างนี้ได้ยังไงมันต้องทุกบิดาหลงนบีพูดไว้แล้วไม่มีเลยเงียบกันหมด เงียบกันหมดก็อนุมานว่าอะไรอนุมานว่าคนน่ะเขายอมรับนักวิชาการน่ะเขายอมรับ ก็มีคนมาเกิดปีพันสามพันสี่ก็เย้ยวเย้ยวบอกว่าไม่ได้มันห้ามแบ่งมันอย่างงู้นอย่างนี้ก็เย้ยวเย้ยวกันอยู่ปีพันสามร้อยจะไปกลบปีสองร้อย จะไปกบปีสามร้อยแล้วมันจะกบได้ไหมล่ะครับเสียงมันจะถึงไหมล่ะครับ มันมันไม่ถึงสิครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละก็คือความไม่รู้